ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่ <coughs> ลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนางวดก่อน พลาดนะครับ พลาด มาเฉพาะ ตัว วิ่งตัวเด่นตัววิ่งนะครับให้สองกับหนึ่ง มาที่เลขสองเพราะว่ามันออกที่ สองเจ็ด ศูนย์สามนะครับ สองเจ็ดศูนย์สาม สองเจ็ดเห็นไหมไอ ผมจับหกสองให้แปดสองให้ข้ามไปตัวหนึ่งก็คือเจ็ดสอง จับแปดสองหกสองออกเจ็ดสองสองเจ็ดออกสองเจ็ดกับศูนย์สามนะครับ เอ่อ วันนี้ นะ เดี๋ยว ลาวพัฒนานะครับ เดือนเก้าบ่ เดือนเก้าหรือเดือนสิบแล้วนี่อืมของวันหลงเดือนไปแล้วนะครับ ตัว วิ่งนะครับ ห้า สี่นะ ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ให้ห้ากับสี่ อ่าทีนี้มันมีอยู่สามสูตรนะมันมีอยู่สามสูตรที่ ใช้อยู่นะมันงวดนี้มันไม่ชนนะครับ อีกสูตรหนึ่งมันจะเป็นหนึ่งสองสาม สูตรหนึ่งมันจะเป็นหกเจ็ดแปดอย่างนี้นะครับ แต่จับน่าจะจับไอ้ ห้ากับสี่เป็นหลักเพราะว่าห้าสี่มันเป็นตัววิ่งนะครับ อ่า มันต้องเป็น หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ เอาตัวนี้เป็นหลักก็คือหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หรือจะเป็นหนึ่งแปดนู่นนะครับแต่หนึ่งแปดผมไม่ได้จับนะ ถ้าจับมันก็ก็ก็ จะเยอะไปนะ <coughs> สอง สี่ สองห้า สองหก แต่สองเจ็ดไม่น่ามาอีกแต่หวยลาวเนี่ย มันชอบเอาตัวเดิมๆมาออกก็มีเหมือนกันนะสองเจ็ด ไม่ไม่เอาดีกว่านะเอา สองแปด มันเป็นเลขแปดชุด นะครับแต่ซื้อหมด ไปกลับบนล่างยังไงก็กำไร นะยังมีกำไรอยู่ถ้าจะเอาตัวใดตัวหนึ่งมันก็ มันจะพลาดนะครับ กลัวมันจะพลาด <coughs> ถ้าจะคัดเน้นขึ้นมานะครับมันก็ ตัวนี้ หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ สองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้า นะ และสอง สองนี่ก็ <coughs> เด่นนะสองเพราะว่าสองอาจจะเป็นตัวอยู่ นะครับ เนี่ยสาม ถ้าจะจับหมดมันเยอะนะครับสาม สี่สามห้าสามหกสามเจ็ด ยันสามแปด นะครับ หรือว่า พี่น้องมีสูตรของพี่น้อง นะ ก็สามอีกตัวหนึ่งก็ได้นะสามสี่สามห้าสาม หกสามเจ็ดอย่างนี้ แต่ไม่เอานะผมเอาแค่นี้ เด่นสุดก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าเพราะว่าสี่กับห้ามันเป็นตัววิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องมีตัวชนหรือไปชนกับอาจารย์ท่านอื่น นะครับ ลองดู หรือว่าสูตรของพี่น้องเองเพราะหวยลาวนั้นมันมัน มันไม่มีตัว คำนวณเยอะนะครับก็ใช้แค่ไอ้พวกนี้แหละคำนวณนะอย่าง หน่วยสิบร้อยพันเนี่ย สี่อ่าสองบวกสาม มันเป็นเลขห้ามันเด่นที่ห้ากับสี่วันนี้นะครับตัววิ่ง อ่ะวันที่แล้วสองกับหนึ่ง วันก่อนสี่กับสาม วันนู้นเก้ากับแปด มาด้วยกันเลย ได้เจ็ดอ่าได้แปดกับเจ็ดแปดมานะครับได้เจ็ดกับหกหกมาเจ็ดมาอย่างนี้ ได้หกกับห้า <coughs> มาที่เลขหก ได้แปดกับเจ็ด อ่ามาที่เลขเจ็ดนะครับ แปดกับเจ็ดก็มาที่เลขแปดอย่างนี้วันนี้มันเป็นตัววิ่งมันเป็น ห้ากับสี่ นะ ตัววิ่ง นะครับ ลองดูนะ ลาวพัฒนานี่ แต่ส่วนตัว ถ้าเน้นๆผมว่าหนึ่งสี่หนึ่งห้านะสวย นะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าสวย ก็โอเคนะลาวพัฒนาเอาสั้นๆนะครับ ไม่ต้องเอายาว เอาแค่นี้พอนะเอาไปลุ้นกันเย็นนี้ก็ รู้เรื่องนะครับสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะลาวพัฒนานะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หวยรัฐบาลนะไปดู วิ่งล่างเด่นล่างวิ่งล่าง ของของรัฐบาลอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะมีตัวไหนเนาะ เดี๋ยวเอามา มารวมกันเดี๋ยวมันพี่น้องจะสับสนเอาลาวพัฒนาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ